สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการ MADAM HOY YAI พี่น้อง พี่น้องสวยบ่จ้าพี่ เอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้จ้ะ วิวสวยๆพี่น้องเห็นบ่ อะไรจะสวยขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย สวยสดงดงามยังกับภาพวาดด้วยจ้ะพี่ นี่ยังกับภาพวาด นะคะ ทุกคนนี่ สวยงามมาก สวยงามอีหลีพี่น้องพี่ มาหาเลาะพี่น้องวันหยุดบ่เฮ็ดหยัง ถ้าเราวันหยุดไม่ไปตกปลาก็หาเลาะนี่ล่ะสองคนตายายพี่น้องใช้ชีวิตให้มีความสุข เนี่ยจ้ะพี่น้องสวยสดงดงาม เนี่ยจ้ะ นี่พี่น้องพี่ สวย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  พี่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  พี่ พี่
Now no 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 too much now.
นี่พี่น้องพี่ สวยสดงดงามจ้ะ ก็เลยเอาบรรยากาศวิวสวยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอากาศกำลังเย็นสบายเด้อจ้ะทุกคน อากาศกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างก็จะสวยไปอีกแบบเด้อจ้ะทุกคนพี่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 น้องก็ย่างมาพอ นี่เนี่ยจ้ะ นี่โอ้ยสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวพี่น้องพี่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  บรรยากาศ สวยงามอีหลีพี่น้องพี่ตั้งแต่เดินเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็จะสวยสดงดงามพี่น้อง พี่ สวยมากฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะลงเป็นช็อตๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ พี่ น้องจะลงเป็นช็อตๆเนาะจ้ะพี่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 